นี่ค่ะทุกคนวันนี้พามาเที่ยวงานกาชาดงานกาชาดค่ะโอ้พวกนี้พ่องามบ่ ไปทางไหนล่ะ นี่คราวนี้วะ เออค่ะ ทุกคนเห็นบ่เห็นเพชรบ่เพชรมิดโตมิดงามบ่ โอ้ยไปที่งามเถอะพ่อเขาเพิ่งเคยเห็น นี่ค่ะ เออนี่ค่ะโอ้โหใครมาแน่นี่คือหลายแท้ คุณน่ะ เห็นบ่ค่ะ ค่ะเห็นบ่ค่ะ เออมีหอดจับรางวัลผลเด้อค่ะ ฮะ จักแล้ว ใช่ล่ะบ่มีได้ล่ะ นี่เด้อค่ะฮอดแล้วค่ะทุกคน ครับบ่มีเนาะพ่อเนาะ หาบ่หาพ่อ บ่มีเนาะป้าเวที เห็นเนาะเวที โตเกียวมันไปผุ่นบ่
แต่ว่างหน่อย
เย่ ป้าเวทีงามเนาะ นี่เห็นบ่ค่ะ คนนี่เป็นงานเด้อค่ะนี่นางรำเพิ่น
ที่อยู่บนเวทีเนี่ย
สุดยอดค่ะสุดยอด
ส่องดวงตา
โอ้ยยั่วแต่เนาะก๋วยเตี๋ยวเนาะเห็นเนาะค่ะนางรำเพิ่นเด้อค่ะ
มองไม่เห็นท่านเลย อันนี้ก็ขออภัยด้วยนะคะค่ะนี่จะเล่าให้ฟังว่าอีกสักครู่นะคะเราจะมีการแสดง
ค่ะ อ๋อมีวังหน่อยน้ำเนาะ
นี้มาจากโรงเรียน วัดชุมพลนิกายรามซึ่งเป็นโรงเรียนน้องๆนะคะมีการเรียนการสอนชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่
เดี๋ยวไปเบิ่งการแสดงค่ะ
6 และหลังจากนั้นจะเป็นโรงเรียนที่คือโรงเรียนบางปะอินราชานุเคราะห์1จะมีนักเรียนที่เรียนที่นี่นะคะเริ่มตั้งแต่มัธยมศึกษาปีที่
นี่ค่ะ
1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 นะคะเพราะฉะนั้นก็ถือเป็นโรงเรียนที่
นี่เด้อค่ะทุกคนพามาเบิ่ง
เดี๋ยวเราดูน้องก่อนนะคะแล้วก็ชมพี่นะคะตอนนี้นะคะก็ให้เก็บภาพสวยๆงามๆนะคะซึ่งท่านนายอำเภอบอกว่าตากล้องนี่สุดยอดเลยนะถ่ายออกมาเนี่ยสวยมากเลยนะคะสวยจริงๆเพราะฉะนั้นเราได้พิสูจน์แล้วและกำลังถ่ายภาพกันอยู่เชิญเลยนะคะใครที่อยากจะเก็บภาพสวยงามนี้ไว้นะคะร่วมกับท่านนายกกิ่งกาชาดอำเภอบางปะอินค่ะท่านนายอำเภอดุสิตสิริวราไสยนะคะ
งานกาชา ด นี่นี่ พ่อมาต่ออีกคนเหนือไปถ่ายอ่ะ หารอถ่าย เดี๋ยวค่อยโทรหากันเลยพ่อเนาะ ได้ตัวเนี่ยเดี๋ยวหลาย
ขอบคุณค่ะ
3 นาที
เราจะได้ชมกิจกรรมการแสดงแล้วนะคะนักแสดงพร้อมนะคะค่ะท่านผู้มีเกียรติที่เคารพค่ะและณโอกาสนี้นะคะการแสดงชุดแรกที่จะปรากฏสู่สายตาทุกท่านนะคะ
นี่ค่ะทุกคน นี่ เดี๋ยวพามาดูน้องๆแสดงค่ะทุกคน นี่
จากความสามารถของลูกหลานเรานะคะโรงเรียนวัดชุมพลนิกายรามในการแสดงชุดนาฏศิลป์ฟ้อนทีนะคะซึ่งเป็นการแสดงที่ใช้ในงานมงคลของภาคเหนือของเราค่ะ นะคะสำหรับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนคือท่านดร.พิมนาราสวนิชผู้ฝึกซ้อมคืออาจารย์วรกมลมาสะอาดและก็ นางสาวชนนิพาขอนแก้วนะคะ ขอเสียงปรบมือและ
เป็นงานกาชาดนะคะทุกคนเนาะ
ร่วมชมการแสดงฟ้อนทีจากโรงเรียนวัดชุมพลนิกายารามค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับทดสอบแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9 0สวัสดีครับ สวัสดีครับเสียงจากเวทีทำการแสดง หมอลำเพลินคนรุ่นใหม่ครับสาวน้อยลำเพลินโชว์กราบสวัสดีพี่น้องแฟนๆพี่น้องแฟนๆที่เคารพทุกท่านครับพี่น้องแฟนคลับ FC ของทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ตอนนี้พี่น้องอยู่ภายรอบนอกนะครับซื้อบัตรซื้อตั๋ว ด้านหน้า นะครับเดินในกันเข้ามาเลยนะครับเสียงนี้คือเสียงจริงเสียงสดบนเวทีของสาวน้อยลำเพลินโชว์กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับให้ความเมตตากับสาวน้อยลำเพลินโชว์มาเป็นมหรสพฉลองสมโภชประดับเกียรติในงานอันยิ่งใหญ่นะครับถือว่าเป็นงานประจำปีนะครับพี่น้องชาว บางปะอินพี่น้องอยุธยาพี่น้องจากเขตใกล้เคียงเขตกทม นะครับวันนี้รู้สึกปลื้มดีใจประทับใจและอบอุ่นเป็นอย่างยิ่งอบอุ่นมากนะครับกับการต้อนรับกับการให้ความอบอุ่นความเมตตากับพวกเราสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับมาเป็นมหรสพในค่ำคืนวันนี้ถือว่าเป็นงานยิ่งใหญ่งานใหญ่มากนะครับขอบคุณมากๆเลยทุกท่านนะครับที่มาถึงแล้วรีบเร่งเร็วไวซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินในกันเข้ามานะครับ ความม่วนความบันเทิงความสุนทรีบนเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์ของเราจะเริ่มระเบิดเกิดขึ้นอีกไม่กี่นาทีนี้นะครับฝากศิลปินสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับหมอลำเพลินคนรุ่นใหม่ DNA หรือทายาทของหมอลำเพลินเงินล้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับโดยการบริหารงานของสองผู้บริหารหนุ่มคุณภาพ บอสโจโยมานิน และเฮียหน่อยหมอลำไอดอลนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับฝากด้วยกระแสเสียงนี้นะครับไปบอกกับทุกท่านเลยใครที่มาถึงแล้วนะครับเดิน ชม บูธกิจกรรมหรือว่าจับจ่ายซื้อของนะครับภายในงานไปแล้วก็อย่าลืมนะครับซื้อบัตรซื้อตั๋ว เดินในกันเข้ามามารับเอาความสุขความบันเทิงนะครับกับพวกเราสาวน้อยลำเพลินโชว์วันนี้พร้อมเสิร์ฟความสุขความบันเทิงกันถึงที่เลยหลากหลายบูธหลากหลายกิจกรรมนะครับด้านหน้างานทุกท่านที่มาถึงแล้วนะครับอย่าโอเอลังเลใจเด้อรีบเร่งเร็วไวนะครับเดินในกันเข้ามาบรรลัยไปคือกำลังใจหนึ่งดวงให้กับพวกเราสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับวันนี้ถือว่ามีโอกาสได้ นำคารวา ความสุขความบันเทิง เต็มรูปแบบกับสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับหมอลำเพลินคนรุ่นใหม่หมอลำเพลินแห่งแรกฝากไว้ในอ้อมใจของพี่น้องแฟนๆที่เคารพทุกท่านนะครับให้ความเมตตากับทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ของเราด้วยนะครับอย่าลืมนะครับพี่ๆพ่อๆแม่ๆน้องๆแฟนคลับ FC ที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะครับใครที่มาถึงแล้วจับจ่ายซื้อของไปแล้วรีบเร่งเร็วไวเลยนะครับเข้ามารับเอาความสุขความบันเทิงความบันเทิงกับพวกเราสาวน้อยลำเพลินโชว์อีกไม่กี่นาทีย้ำว่าอีกไม่กี่นาทีนะครับเราจะพบกับความสุขความบันเทิงพวกเรากันเลยนะครับอีกไม่กี่นาทีเท่านั้นนะครับวันนี้ขอบคุณโปรโมเตอร์ใหญ่ผู้จัดงานนะครับขอบคุณมากๆเลยข้างในมีเครื่องดื่มเย็นๆบริการนะครับทั้งสองฝากฝั่งเลยนะครับช้างคอร์ปอเรชั่นช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อน
ค่ะก็ขอเสียงปรบมือนะคะ
ขอเสียงปรบมือนะครับให้กับ
เครื่องดื่มจะดื่มเครื่องดื่มเย็นๆสักแก้ว
นักแสดงนะครับจากโรงเรียนวัดชุมพลนิกายารามนะครับวันนี้
นะครับคุณต้องการเครื่องดื่มแบบไหนลองมาหาคำตอบด้วยตัวเองภายในงานนะครับด้านหน้างานนะครับมีบูธกิจกรรมมีสวนสนุกมีของกินของใช้
น่ารักมากๆเลยนะครับ เป็นความสามารถนะครับของลูกหลานชาวอำเภอบางปะอิน